ชึบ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 มา
ปั๊ม
โอเค
แรกๆไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เอ้ย
เออดึงแง่ง
ข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้ว ตัวนี้มันร้อนๆอยู่นี่ข่อยก็เลยเอาตัวนี้แหละมาตำตำตำ
เอาตัวนี้ล่ะ อันนี้นะอันนี้เด้ นี่เด้
โอ้ย เขาเอิ่นอีหยังหนอ สายตายายแปลกก็บ่ดีโอ้
เบาๆนะคะ
อันนี้เด้อไอ้ได้เด้อ
โอ้
ตึงตึงแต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 งตับตำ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 
เอานี่เด้อ แป
อุ้ยเสียวเสียว
ไอ้ได้แล้ว
น่ากลัวว่ะ ตัวร้ายแล้วมันร้อนมันคือขี้กันไปเบิดจังซี่ละบัดนี้ท้องเดียนเฮ็ดอยู่แล้วนี่ละวังหัน โอ้ยเดี๋ยวเด้อค่ะให้เบิ่งได้เด้อค่ะสมาธิเนี่ยค่ะ
ดูเลยจ้ะ เล็งได้นะมืออย่าเพิ่งจับนะคะ
นี่มันนี่ขี้กันอากลากอยู่ท้องเดียน เดี๋ยวเด้อ ข่อยเบิ่งแล้ว เจ้าน่ะเล่งแต่สิเอาน้ำก้นข่อยโอ้ข่อยเห็นแล้วข่อยจะเอาตัวนี้ล่ะเอาตัวนี้ล่ะค่ะ นั่น
โอ
อุ้ย้
เต้า
ข่อยจะเอาตัวใดล่ะแป ข่อยคิดยากแปข่อยเอาตัวนี้เด้อแปอุ้ยอ่ะ
โอ้ โอ
โอ้ยโอ้ยเนาะหัวใจหักบัดนึง
้
มีเสียวมีเสียวเจ้าเฮ็ดตัวใดว่าวังหันเบิ่งดู
เสียวแล้ว ไม่เสียว
โอ้เห็นแล้วค่ะ
โอ
โอ้
้
ตัวใดล่ะเธอฉันสิได้อ่ะ ให้ฉันเอาตัวนี้เด้อเธอเด้อตัวนี้เด้อเออใครเนี่ยใครเนี่ยโอ้ยใครอยู่ใครอยู่ใครแล้ว
อีหยังวะเราก็สายตาดีนะวะ มีตัวนี้แหละค่ะบ่ขี้หมู
โอ้ย
โอ
บึ้ม้
เอาเธอ
ตั้ม ตั้ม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  หาตัวที่มันไม่ขี่กันนะคะ
เอานี่เบิ่งก่อนเด้อเธอเธอเด้อ
ข่อยก็เห็นแล้ว
โอ้ยเนาะ
ข่อยก็เห็นแล้ว
ใกล้แล้วนะ
ไม่ได้ตัวนั้นมันมี เอาทั้งขาหลายๆนี่แหละค่ะ เอาตัวนี้แหละค่ะ
โอ้
โอ้ยเธอเอาตัวนี้ได้ไหมเด้อโอ้ยจัดได้น้อยได้เยอะ
เดี๋ยวนี้แล้วยางน้ำก้นไข่สิไรแล้วยานผีหลอก
อย่างน้ำเปียเนี่ยเห็นว่านะ
โอ้ยสายตาผู้เฒ่า
โอ้ ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย หลุดไหม
อีมีนากับอีบ่มีนา
เดี๋ยว
อีพฤษภามาบ่เรียน
มีแต่มาแต่อีกัญญา
ใจเย็น เฮ้ย
โอ้ยตั้ม
โอ้ยฉันจะเอาไหนเธอ
ดูดีๆ
เธอให้ฉันเอานี่ซะเธออย่าเด้อเธออย่าโอ้ย
โอเค
ข่อยว่าแล้วเราสิน้ำก้นข่อย
กระเด็นดิงดิง ดิงดิงดิง
โอ้ ว่างเดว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 ว่างเยอะค่ะ โอ้ ระวังนะเธอ
เธอ ฉันเอานี่ได้บ่ โอ้
อย่าหันใจแห้งหลาย
เอ้ยได้เยอะอะตึงตึง
เราว่าแล้วเราเสียวอยู่โอ้ยสบายค่ะ
ตึงตึง
แม่นบ่แม่นเออ ได้อยู่แล้ว
ตึงก่อน
ตั้ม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 เอาได้แล้วตัวดึงออกมาหน่อยไหมี
ได้ไปเธอ ต
ดูด้วยนะคะ
ให้ฉั นน้ำแน่เธอฉันขออันนี้เด้อได้บ่
ค่ะ
โอ้ย อันนั้นคือ
โอ้ยอย่าเด้อเอ้ยใครแน
โอเค่
โล่งใจแล้ว
อึอึ อึอึอึ
โอเค
เออ
อย่าให้พังนะอย่าให้พัง
เราเห็นแล้วว่าอยู่วังหันแล้วสีน้ำกลนข่อยได้บาทนี่
ฉันเบิ่งก่อน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าข่อยหาคักๆกัน
ดูก่อนดูก่อน ดูก่อน
ข่อยเห็นข่อยเอานี่ได้บ่
นั่น ข่อยว่าแล้ว
โอ้ยข่อยเอานี่ บ่พังเสย
ยายแปรค่ะ
ไม่พังเสย
ยายแปลกก็เห็นแล้วตัวนี้บ่ทับหมัว
โอ้
ไม่ ข่อยเดียวอันไหนเธอ
ตั้ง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 มีแต่ตัวทับกันบานนี่
เธอ ตายข่อยอ่ะข่อยตายคักๆตายแท้ๆข่อยแปลวทั้งใดเปียข่อยเอาอันนี้ได้บ่เปีย
มีแต่ตัวทับกัน เอา
เอ้ยเดี๋ยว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 ได้เยอะได้เยอะ ถึง
ขาคำเธอยังหลายบ่ทั้งนั้น
เดี๋ยวหาเบิ่ง เอาให้ได้เด้อ
ตัวนี้ค้ำกันอยู่พูดแล้ว ตัวนี้ค้ำกันอยู่ตัวนี้ค้ำกันอยู่ เนี่ยมันนี่ ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้
โอ้ได้เสย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ฉันจะเอาอันไหนเธอ
หวานเจี๊ยบ
ฉันจะเอาอันไหนฉันคือบ่มีตัวเอา
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
เปียฉันเอานี่ได้บ่เธอเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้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 
ได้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 
ข่อยก็สิได้คือกันโอ้ตัวนั้นคำมูอยู่บ่แม่น บ่ได้ ตัวนั้นก็บ่ได้ ไม่แย่งยายแปะเอ้ยมีแต่สิล่วงกับเลี้ยงเลยบัดนี้
อย่า
เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
จะล้มหรือว่าไม่ล้มดี
โอ้
ฮะเฮ็ดได้จังไดวะ เฮ็ดได้ได้เรียนจะตัวใด ฮะ
เอาเบิดให้ละเรียนเดี๋ยวมันก็ลมอ้อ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 
โอ้ยอย่าเธออย่า ฉันเอาตัวนี้อย่าเอ้ยเดี๋ยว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 ดึงดึง
ข่อยก็เห็นคือกันเจ้า
เฮ้ย ว้าวมันมีอยู่ตัวหนึ่งง่ายมากเลย
เออ
ตัวไหนล่ะเธอบอกฉัน
ลา ลา
โอ้ฉันเห็นแล้วไอเห็นแล้วตึงตึ
ยายแปรค่ะ
โอ้ยยายแปะมารับศึกหนักสุดทางเนี่ยโน้ เนาะ ยายแปะก็เห็นเหมือนกันแต่อย่าล่วงนะลูกนะสาธุสาธุสาธุขันนี่ไม่อันนี้เขาเอิ้น
โอ
หวาน้เจี๊ยบ
อะไรจะขนาดนั้น
ฉันเดเธอฉันสิไปได้บ่
ฉันเดท
ฉันขออันนี้ลองเบิ่งเด้อเธอ
อุ้ย
ว้าวได้เสยด้วยได้เสยตึงตึง
โอ้โอ้เบาไปหลายอ่ะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงแล้วต้องดึงนะ โอ้
แม
โอ้เธอได้
เบาไปเยอะ
่มันนั่นนี่
เสย ฉันขอเด้อเธอเด้อเอ้ยดึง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 ตึงตึง
คอยว่าแล้ววะ
ดึงดึงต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 ึง
เอาบ่ไผกับไผล่ะเอา
ทางนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เสียวแล้วนะมันใกล้เสียวเข้ามาเสียวเข้ามา
ไม่มีขาค้ำแล้ว ทางนี้ไม่มีขาค้ำแล้วใช่ไหม
เสียวเร็วๆมันเสียวแล้ว
โอ้ยอย่าบังคับคอยปานนั้นเจ้านี่มักคมหญิงเมียบเตียงคอยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันใดค่ะ
โอ้
โอ้
หวานเจี๊ยบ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 ตำตำตะลำตำตำ
ย ฉันจะเอาไหนเธอฉันเอาอันนี้เด้อเธอเด้อเย้ตึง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 ได้แล้วได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย
ยายแปรตาดี
ตึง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 
เฮ้ย
โอ้ย
ตึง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 ฉันจะเอาทางนี้ฉันจะเอา
โอ้
โอ้ตาบ่ดีตาบ่ดี
ทาง ได้เฉยได้เฉยได้เฉยตึงตึง
เดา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 ป้า
ตึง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 ดึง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 
แล้วแล้วแล้วตับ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 
ได้อยู่ได้อยู่ว่าลมได้เฉยตึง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 
เดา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 ยายแปรจะได้หรือเปล่านะจ๊ะ
ตึงตึงตึง เหลือน้อยเข้ามาทุกทีแล้วนะเธอเสียวมาก เสียวแล้วนะ เป็นไหนทั้งนั้นก็สามทั้งนั้นก็สามอันละสามอันละสองเธอเอ้ยเหลือหน่อยลงทุกที่แล้วเธอ
ขนาดคนยังมีสามขาโอ้สองขา
แล้วอะไรเธอ
เฮ้ย
เธอเธอเธอดาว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 
ว้าว
โอ
ตั้ม้
ได้เฉย
เอา
อ๋อฉันก็เสียวขึ้นกันเดวดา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 วตึงตึง
เอา โอ้ ยถอดไปให้ทั้งเลี้ยงคักๆเนาะ ตาย นี่แปลกเอ้ยคือแก้ปัญหาคักแต่เนาะว้าย เดี๋ยวรออารมณ์เด้อ
โอเค
โอ้ อะดาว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 อะดาวดาวได้เฉยได้เฉยได้เฉยเฉยเฉย
โอ้ เอาสิ
เอาสิ
โอ้ เอาสิเอาสิเอาสิ
เอาสิ เอา
เอาสิ
ว้า
เอาสิจมแล้ว
ตำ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 
ลมแล้ว
โอเค
ตำ
ยายเปชนะ
ว้า
จ้า ไปลุ้นรางวัลกันเลย
ว โอ้ย
มา
หัวใจสิไหวยุ่มขี้ยุ่มเหี่ยวอยู่
ยายแปรครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้า
ไปห้าก็มาพันพันห้ามาพัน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 ห้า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 มาลูก ลูกละละลง
เฮ้ยเฮ้ย
ละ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 กลับมาก่อน
20 บาทไม่เป็นไรเหลืออีกครั้งหนึ่งจ้ะ
บ่มั่นใจปานนั้นเด้อค่ะ
ยายเลี่ยน
จ้า
ครั้งเดียวจอดนะจ๊ะ
จ้า
มาเลยจ้า
ข่อยย่านเด้
ได้ได้ได้
ย่านเรียนจะอยากได้เท่าไหร่เรียน
มันมัน ได้พันได้ ได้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  ได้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 
ยายแปลมาค่ะ
ดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงเอาได้ได้ได้
แล้วเรียนเอาไปแล้วข่อยสิได้หยังเรียน 500มาบ่เรียนเจ้าเจี้ยข่อยดูเรียน
เอาได้ได้ได้ 500 500ไม่ใช่เป500ไม่เป 500 ไม่เปว่าได้
มันมาแล้ว มันบ่มาจากบาท
ดี โอ้ยถ้าจังที่มันต้องแพ้ตลอดมันจังที่ได้ตึงตึง